ล่าสุดครับล่าสุดนะครับผมล่าสุดเอกกี้จะกลับไปรับลูกด่วนนะครับผม
ไม่เห็นหน้าเลย
ก็เลย
ใช่
ทีมงานเลยถือโอกาสมาแจ้งข่าวดีให้ทราบโดยทั่วหน้ากันก่อนนะครับผม บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
มุมไหนดีครับ
รอครับรอคุณนะคุณใดที่ว่าสบายดีทุกท่านนะครับ
มุมเห็นหน้าหน่อย
ได้หมดนะมุมไหนก็ได้
FC มา
มีปะ
เห็นบอกว่ามีข่าวดีรัวๆนะครับผม
มุมไหนเห็นหน้า
จะเป็นข่าวอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้นะครับ
ครับ
นะ วันนี้เราถือว่างานก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะ FC นะ อากาศร้อนด้วยก็ทำด้วยลงคลิปด้วยหลบแดดด้วยนอนด้วย FC นะ ก็ธรรมดานะครับผม
มีนอนด้วยเหรอ
มีหมดเลยนอน
ก็ สวัสดีทุกๆช่องเนาะ
นะครับผม
มาทีมงานรบกวนเข้าเฟรมหน่อย
ครบหมดเนาะเจ้าเลย
มายืนเดี๋ยวกำนันน้องเดี๋ยวกำนันเนี่ย
ให้กำนันเข้าไป
ไป
มาหมดเลยหรือมั้ง
มีทั้งกำนันมีทั้งผู้ช่วย
เต็มจอแล้วนี่
<laughs>
อ่ะก็ขออนุญาตแจ้งข่าวดีเนาะ
สวัสดีพี่ช่องครับผม
นะครับ
ครบหมดเนาะ
ก่อนพี่เอกจะเดินทางกลับไปรับลูก
ครับผม
พอดีเนื่องจากมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
โอ้
คุณแม่ทิพวรรณนะครับ
ทิพวรรณนะครับ
ได้ติดต่อมาเมื่อวานนะหลังจากที่ผมเดินทางมาถึงที่ห้องพัก นะครับท่านมีความประสงค์ที่อยากจะ ช่วยสร้างบ้านเนาะหลังนี้นะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นในการเทพื้นหรือว่าเทอะไรต่างๆ
ครับ
ตอนแรก คุณแม่บอกว่าจะให้ช่วยค่าหินค่าทราย
อ๋อ
ก็เลยบอกคุณแม่ว่าอาจจะใช้เป็นซีแพคเนาะเพราะว่ามันเยอะ
ครับ
ครับ
นะ คุณแม่ก็เลยมีความประสงค์ที่จะช่วยเหลือนะฮะ
ครับ
ด้วยเงิน500 บาทนะครับผ้ม
โอ ขอบคุณมากครับ
เนื่องในโอกาสเมื่อวานเนี่ยเป็นวันพระ
ครับ
ปกติวันพระเนี่ยคุณแม่ก็จะไปวัดไปทำบุญ้
โอ
ให้กับคุณลุงคุณลุงนี่ก็คาดว่าน่าจะเป็น
อนุมัตินาบุญครับผมสาธุครับ
สามีของคุณแม่หรือเปล่าเนาะ
ครับ
ถ้าว่าผิดก็ขออภัยด้วยคุณแม่บอกว่าวันนี้ เมื่อวานเนาะเป็นเมื่อวานคุณแม่บอกว่าไม่ได้ไปวัดก็เลยถือโอกาส
ครับ
ทำบุญกับทีมงานเลย
ทำบุญ โอ้
นะให้กับบ้านหลังนี้เนาะ
ครับสาธุครับผมครับ
ก็เงิน500 บาทนี่ผมก็จะมอบไว้ให้กับพี่นายเลย
ครับผม ครับผม
เพราะว่าได้รวมกับกองกลางเนาะที่เรามีอยู่
นี่นะ ใส่กระเป๋าเลย
ครับผม
จดชื่อนะตาเอ้
นี่ 500 บาท
โอ้ยกองกลางไม่ใช่ถือกระเป๋าแล้วเงินข้าง
ยจะได้
ครับผม
ในหายด้วย
คุณอะไรนะ
เงินของโครงการ คุณแม่ทิพวรรณครับ
นับเงินด้วยไม่ใช่ถือกระเป๋านะ
คุณแม่ทิพวรรณเนาะ
กระเป๋าเงินข้างในหายยุ่งเลยนะ
ถูกไหมน้องไอ้
คุณแม่ทิพวรรณ
คุณแม่
ครับ
ครับผมจดไว้เนาะ
นะ
นี่ฮะมอบเข้ากองกลางเรียบร้อยนะ
นี่นะ
ครับผม
โครงการ
คุณแม่ทิพวรรณเดี๋ยวผมก็จะจดไว้
นะครับผม ก็สาธุนะฮะ
ครับผมเดี๋ยว FC ทางบ้านจด
คุณแม่
รายละเอียดบัญชีนะครับผมช่วยกันด้วยนะครับผม
ทิพวรรณเนาะขอให้คุณแม่นะสุขภาพแข็งแรงนะฮะ
ครับผม
ร่ำรวยเงินทองนะฮะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะฮะบุญที่คุณแม่ทำก็ขอให้ส่งผล ไปถึงคุณลุงเนาะ
ครับผม
ตามวัตถุประสงค์ของคุณแม่เลยนะฮะ
ครับสาธุครับผมครับ
สาธุนะครับผม
อันนี้ก็เป็นเงินกองกลางนะที่อยู่ใน
ครับ
ครับผม
นี้เดี๋ยวผมเขียนชื่อไว้ก่อนเดี๋ยวผมลืม
จดชื่อไว้เดี๋ยวจะลืม
พอมีกุญแจป่ะเนี่ย
ทิพวรรณเนาะ
มันก็ไม่เชื่อใจเด็กถือกระเป๋า
เพราะว่าต้องบอกว่าวันนี้งานเดินไวนะพี่บ่าว
ครับโอเคนี่เราก็เดี๋ยวไประบบกันแล้วก็ขึ้น
ทิพวรรณ
ใช่
ลงเนาะก็ช่วยกัน
เดี๋ยวก็ ให้พี่เอกกลับไปรับลูกก่อนเราก็ทำต่อตรงนี้
ครับ
วรรณ
ครับผม
นะเดี๋ยวยังไม่หมดเดี๋ยวมีพี่นาย
ยังมีหนึ่งข่าวดีครับผมเอ็นไนจะเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งข่าวดี
ต่อเนื่องเลย
คุณแม่ทิพวรรณ
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะจำไว้ อ่ะก็
ครับ
ถือโอกาสนี้นะฮะแจ้งข่าวอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ครับผม
นะครับต่อเนื่องเลยแล้วกันเนาะ
อืม
ครับ
นะครับไหนๆก็แจ้งข่าวดีแล้วนะฮะ ก็เมื่อวานนะสืบเนื่องมาจากเมื่อวานเนี่ยพ่อผมเนี่ยมาบอกว่า ที่วัดนะวัดกลางวิทยาวัดที่เราเคยไปทำโรงทานกันนะจำได้เนาะ
ครับ ครับผม
นะวัดนั้นแหละ ซึ่งเราเคยไปทำแล้วรอบนึงเนาะพี่บ่าว
อืม ครับ
เราเคยไปซ่อมประตูห้องน้ำ
อืม
นะฮะรอบนึงจำได้เนาะ
ครับจำได้ครับผม
นะช่วงนั้นเราเคยไปซ่อมอยู่นะครับทางพ่อบอกว่าเอ้ยทางพระอาจารย์เขาถามหาว่า
อืม
YouTube จิตอาสามาดูห้องน้ำมาดูประตูห้องน้ำให้หน่อยมันพังแล้วมัน
อื ม
ครับ
ใช้งานไม่ได้
ครับผม
อยากจะให้ทีม
<coughs>
YouTube จิตอาสาของเราเนี่ยไปดูให้หน่อย
ครับผม
ผมก็เลยไปดูเบื้องต้นเมื่อวาน ว่าตั้งใจจะไปซ่อมเลยแหละ
อืม
พอไปแล้วทีนี้มันซ่อมไม่ได้
อืม
มันผุหมดแล้ว
อืม
ประตูนะที่เป็นพลาสติกมันกรอบหมดแล้ว
อือฮึ
ครับ
แล้วก็ที่มันเป็นไม้เนี่ยมันกร่อนมันโดนน้ำโดนอะไรไม้มันก็กร่อนเนาะ
อืม
ครับผม
อืม
นะครับเพราะนั้นผมก็เลยบอกมันซ่อมไม่ได้หรอก
ครับ
ผมก็พูดไปในคลิปว่ามันซ่อมไม่ได้ต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเดียว
<coughs>
อืม
แล้วทีนี้นะฮะมีคุณป้าเนาะ
อ๋อ
คุณป้าท่านก็ อยากจะทำบุญ
อ๋อ
นะครับท่านก็เลย จะเป็นเจ้าภาพในการซื้อประตู
โอ้ครับผม
นะอยากจะเป็นเจ้าภาพในการซื้อประตูนะท่านไม่ประสงค์ออกนามเนาะ
ครับผม
นะซื้อประตูทั้ง3บานเลยห้องน้ำของพระมันจะมีอยู่ด้านหลังเนี่ย3 ห้อง
อ๋อที่เป็นแทงนะแทงกลมใช่ไหม
พังหมดเลยประตูนะใช้งานไม่ได้แล้วก็มีหลอดไฟ1หลอด1ห้องที่มันเสียแล้วก็มีก๊อกน้ำ2ก๊อก
อ๋อ ครับ
ที่มัน ใช้งานไม่ได้นะ
ครับผม
เพราะนั้นท่านก็เลยมอบเงินให้
อืม
จำนวนเท่านี้
โอ้
ซึ่งเมื่อวานผมบอกว่าถ้าใช้งบจริงๆอ่ะเราเอาเหล็กเอาอะไรมาทำเหมือนประตูที่เราเคยทำก็ได้มันใช้งบไม่ถึงพันหรอกสามห้องน่ะ
อืม อืม ครับ
อืม
ผมก็บอกไว้ประมาณนั้นท่านก็เลยเมตตานะ
อ่า
ช่วยนะทำบุญ
โอ้
นะนี่ทุกท่าน
โอ้
เท่าไหร่เอ่ย
โอ้
5,000 บาท
โอ้สาธุครับ
โอ้สาธุอนุโมทนา
นะ
โอ้นะอนุโมทนาบุญนะครับผมสาธุ
บุญนะฮะ
อนุโมทนาสาธุด้วยครับ
ครับ
ครับผม
ให้ไปซื้อประตูเปลี่ยน
อ๋อ
นะครับ ประตูห้องน้ำที่วัดเป็นประตูห้องน้ำของพระ
อ๋อ
นะส่วนใหญ่พระก็จะใช้ห้องน้ำตรงนั้น
อ่
ครับผม
นะ 5,000 บาทนี้นะครับผมก็ได้ถ้าเกิดเราซื้อประตูแล้วมันเหลือ
า <coughs> อืม
ให้ทำยังไง ท่านก็บอกว่าให้เราเนี่ยเอามาสมทบกับบ้านหลังนี้ได้เลย
โอ
โอเค
นะฮะหลัง
้ครับผม
โอเคครับเกี่ยวแล้วครับผม
จากมันเหลือค่าใช้จ่ายต่างๆที่วัด
อือฮึ
ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้น ตอนแรกผมว่าจะทำเอาแต่ทีนี้ มีงบเยอะเท่านี้แล้วเราก็ซื้อเป็นประตูสำเร็จไปเลย
อ่า ครับผม
เนาะมันจะได้สวยเนาะ
ครับ ส่วนเวลาก็เวลายังไม่กำหนดไหมเวลาตอนไหน
ส่วนเวลาท่านบอกว่าไม่กำหนดว่าเป็นวันไหนแล้วแต่ทีมงานสะดวก
เราว่างก่อนเนาะว่างก่อนเนาะ
อาจจะเป็นในช่วงของวันพระหน้าหรือว่าพระถัดไปก็ได้
พระใหญ่ อืม
เพราะว่าวันพระเนี่ยแถวที่หมู่บ้านผมเขาไม่ได้ถือทำได้เนาะ
อืม
เพราะนั้นก็เราอาจจะหยุดงานจากวันพระตรงนี้ แล้วก็ไปทำที่หมู่บ้านผมก็ได้
โอเคครับผม
เดี๋ยวก็ต้องถามพระอาจารย์อีกทีหนึ่งว่าวันพระเนี่ยเราทำได้ไหม
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสองเด้ง
ประตู
ครับผม
ใช่
ครับ
ก็เงินส่วนนี้ เดี๋ยวเราจะแยกไว้ต่างหากเนาะให้มันเหลือจากห้องน้ำไปก่อนเนาะ
ครับ
แล้วค่อยมาเสริมกับบ้านหลังนี้เนาะ
ครับผม
นะครับ ก็
อวยพรผู้ใหญ่ใจดี
โอเค
ขอให้นะผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ครับ
นะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนานะครับนะเงินที่ท่านให้มาทำบุญในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านได้คืนร้อยเท่าพันเท่า
ครับผม
นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะ ขอให้คุ้มครองท่านและก็ครอบครัวของท่านอยู่เย็นเป็นสุขนะมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับผมสาธุครับ
ครับผม
ครับผม ก็ข่าวดีเนาะ
ก็สองเด้งเลยนะฮะ
ทั้งเด็กแล้วก็ทางวัดเนาะทางวัดทางพระอาจารย์ที่เรา
ใช่
เคยไปเที่ยวไปลาวกับท่านนะ
ก็เดี๋ยว
ครับผม
ขออนุญาตแจ้งข่าวไว้เพียงแค่นี้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวพี่ก็จะเดิน
เอกกี้ก็เดินกลับไปรับลูกนะครับผมเราก็ทำงานเสร็จให้เสร็จตรงนี้ก่อนนะครับเสร็จตัวเจนทันก็แยกย้ายเหมือนกันนะครับผมอ่ะนะครับผมก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีทาง FC นะครับที่ช่วยสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางวัดแล้วก็ทางบ้านแม่แรดนะครับผมแม่น้ำฝนนะครับ FC ร่วมกันสร้างความดีนะครับผมสังคมนี้จะได้น่าอยู่ขึ้นนะ FC นะ
ท่านไม่ออก
เราก็จะได้บุญครับผม
เงิน5,000นี้เดี๋ยวเราแยกไว้ต่างหากก่อนนะเอาไปซื้อประตูให้มันครบก่อน หมดค่าใช้จ่ายที่วัดแล้วค่อยมา
ครับ
เสริมบ้านหลังนี้นะ
ครับผม
โอ้ข้าว
โอ้ข้าว โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ฝากเป็นกำลังใจแบบยาวๆนะครับผมรอครับ สวัสดีครับ